สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับติงลี่Channel วันนี้ครับพามากินข้าวมันไก่ทอดครับ กินง่ายๆครับวันนี้ครับ ไม่มีเวลาครับ นี่ครับน้ำจิ้มครับ <coughs> ข้าวมันไก่ทอดกินง่ายๆครับวันนี้ น้ำจิ้มราดครับเนี่ย ราดเข้าไป กินแบบง่ายๆครับ ไม่ต้องไปกินมันยากครับ นะครับแซ่บๆเดียวกันครับ เยี่ยมครับ มันเป็นหนังไก่ได้ไงปะ
อืม อืม
มีไข่เจียวด้วยเนาะ
อืม อืม
ของตากล้องครับ ข้าวยำไก่แซ่บครับของตากล้อง เดี๋ยวขโมยของตากล้องหน่อยครับ ตากล้องกินข้าวยำไก่แซ่บ ผมกินข้าวมันไก่ครับ ข้าวมันไก่ทอดครับ
นั่งนั่ง รู้ ไม่ใช่
13กระบอก
ฮะ
13กระบอก
ไหนบอกจะทำแค่ห้ากระบอก
เหนียวดำก็จะเจ็ดกระบอกเว้ย เหนียวขาวอีก 5กระบอก <coughs> รับชมอยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ทางอีสานบรรยากาศน่าจะเย็นน่าดูเลยเนาะ ทางอีสานทางเหนือ
อืม
บรรยากาศเป็นยังไงก็ คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ
เห็นพี่จะไปเที่ยว
รับชมอยู่จังหวัดไหนก็
ทิ้งหนึ่งขโมยขโมย
คอมเมนต์ทักทายกันได้ครับ
นี่กินขนม
ก็จะฝืดๆคอหน่อยครับ กินได้ก็ดูก่อน เอาเนื้อไปกิน เอาเนื้อป่ะ
ชอบใส่เหรอ
ไปไหน แล่ไปด้วยดูขลามไปด้วย เผาหลามครับวันนี้เลยไม่มีเวลาทำกับข้าวเลยครับ เลยกินแบบง่ายๆครับวันนี้ <coughs> มันชอบกินเนื้อก็ เอาไปเนี่ย
อืม
เขามีรถห้องเย็นมาส่งเลยนะเนี่ย
อะไร
ไก่เขาเนี่ย เขาไม่ได้ไปซื้อมาโครนะ
อืม
รถอะไรไม่รู้ ของ
ชี้พี่
ไม่ได้เขียนว่าจีพี มันส่งถึงบ้าน ดีนะ เขาได้ราคาส่งก็ขายไม่แพง
อืม
จังหวัดตราดตอนเช้าบรรยากาศเย็นครับ ลมเริ่มเงียบมั่งแล้วครับ จัดไม่มากแล้วครับ อืม หิวข้าววะ เลือกเบอร์อะไร
ไม่บอก
เออไม่บอกก็อย่าบอก
เบอร์3
นายกหรือว่าอะไร
สจนี่ไง
จอจอหนู ที่โรงเรียน
อ๋อ
ใคร
อ๋อ เบอร์สองอ่ะ
อืม ไม่รู้จัก
แล้วนายกอ่ะ
นายกเหรอ
พี่พิมพ์
นายกอ่ะ
เขาเลือกสองเบอร์เนี่ยเหรอ
มันมีสามเบอร์มั้งนายกอ่ะ นายกอบจอ่ะมีแต่เบอร์เรา หนึ่งสองสาม
สจนะ
นายก
แล้วสจอะ
สจมีสองเบอร์
เบอร์หนึ่งก็เบอร์อะไร
เบอร์สอง
นายกกับใครอะ
จอ
อะไรเนี่ย
นายกคุยเชียนใช่ไหม
อืม
ไม่รู้กัน
วิเชียรแล้วก็เจริญสลาลัย
สองเบอร์เหมือนกัน
แล้วก็ ชลธีลูกหนู
อืม นายกไม่รู้แต่สจ รู้
แต่ก็เลือกเบอร์อะไร
สจเบอร์หนึ่ง เหมือนเดิม
แล้วก็ดูเช็ดเลย
อืม
กระดูกนี่เยอะ โอเค
เข้าถึงง่ายๆดี
อืมเฮ้ยเขาถึงได้ไง
หรือว่า ไม่เคยเห็นหน้า นี่แต่จี้เขามาถึงบ้านเลย
อืม
ไอ้พวกพอก็เลือกอยู่แล้วไง
อืม
เมียก็เป็นผอ.อยู่อังกฤษเนี่ย
อืม
ตอนจมุก
ฮะ มันจะกลับมาแล้วเนี่ย
กินก่อน
มันเด็ดไม่พอ
อืมตัดเลย
เนื้อมันเอาแบบ เนาะ ไอ้เนาะ
อืมน้อง
ไอ้ไหน เอาไว้นั่นแหละ น้ำจิ้ม ลุงอิ่มแล้ว ไป กินหมด เรียบร้อยครับ เอาครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมกันนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ